สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการ เย็บผ้าถุงป้ายเปิดแบบนี้นะคะ ป้ายเปิดที่เป็นเปิดข้างสะโพกค่ะ แบบนี้ค่ะ คือในคลิปนี้จะเป็นการสอนที่คือขีดในผ้าเลยนะคะ ไม่ได้สร้างแพทเทิร์นนะ แต่สำหรับกับผ้าถุงแบบนี้ใครอยากสร้างแพทเทิร์นถ้าตัดตัดหลายตัวหรืออยากจะสร้างเก็บไว้ดูก็อ้อยมีสอนนะคะที่ อี พี หนึ่งเก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าสามนะคะ เป็นสอนแบบเนี่ยผ้าถุงป้ายวงกลมอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่าด้านข้างสะโพกแบบนี้ค่ะ แต่ในคลิปนี้ก็อย่างที่บอกว่าอ้อยจะสอนการขีดในผ้าเลยใครสนใจก็เข้าไปดูได้เลยค่ะก็เราจะมาทำผ้าถุงป้ายเปิดนะคะ ก็ จะสอนขีดอยู่ในตัวเลยค่ะ ไม่สร้างแพทเทิร์นนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเราตัดแค่ตัวเดียวค่ะอ้อยก็จะใช้ขีดในตัวเลยค่ะ ก็วิธีการทำนะคะ ก็เรารู้ก่อนว่าอ่ะผ้าถุงลักษณะมันเป็นแบบนี้ เราก็ดูก่อนว่าเชิงอ่ะมันควรอยู่ตรงไหนนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าตรงนี้มันต้องเป็นเชิงนะคะ อะไรที่ทึบๆอ่ะต้องเป็นทางด้านเชิงค่ะ และสำหรับผ้าถุงตัวนี้ลูกค้าต้องการที่จะเอาเชิงแบบไม่ต้องพับเลยค่ะ คือเขาต้องการริมผ้าสุดนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่าอ่ะผ้าถุงที่เราวัดไว้คือยาว สามสิบสี่ สามสิบสี่ นิ้วรวมขอบนะคะ ก็คือตัวนี้เราจะใช้ขอบหลบในตัว คือไม่ใช้ขอบต่างหากนะคะ ก็คือถ้าใครว่าจะเอาขอบต่างหากเราก็เอาจากชายเนี่ยวัดขึ้นมา สามสิบสาม นิ้ว แล้วก็มีขอบต่อขึ้นไปหนึ่งนิ้ว หมายถึงขอบตรงนะคะ มาใส่ต่างหากนะ แต่สำหรับตัวนี้อ้อยจะเอาขอบหลบในตัว ก็คือเอาหลบหลบลงมาเลย คือเท่ากับว่าความยาวอ่ะเราจะเอา สามสิบสี่ เลยค่ะ ก็วัดขึ้นมาเลยนะคะ สามสิบสี่ นะ วัดจากริมนี่เลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่เอาพับขึ้นมานะคะ แต่สำหรับใครที่อยากพับก็วัดขึ้นมาแล้วกันว่าจะเอาขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยนะ อ่าเราจะมาดูค่ะ สามสิบสี่ อยู่ตกอยู่ที่ตรงตรงนี้นะคะ อ่าเราก็จะดูว่าการวัดจากข้างล่างขึ้นมาน่ะมันมันมองดูยุ่งยาก เพราะฉะนั้นเราวัดอ่ะตรงนี้มันเป็นริมผ้าเหมือนกัน ตัวนี้มันดูง่ายก็คือมันวัดจากลายขึ้นมาน่ะประมาณครึ่งนิ้วค่ะ เนี่ยครึ่งนิ้วนะคะ เราก็วัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะอ้อยก็จะกะไอ้นี่เลยเนี่ยครึ่งนิ้วค่ะ ขีดไปเส้นเอวไปเลยค่ะ ขีดเป็นเส้นเอวไว้ก่อนเลยนะเนี่ยครึ่งนิ้วค่ะ นี่สามสิบสี่ นี่เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ครึ่งนิ้วนะคะ อ่า เราดู เราก็จะตัดทิ้งค่ะ หรือว่าเวลาใครวัดอะถ้าโดยปกติอย่างทั่วไปอย่างถ้าไม่มีลายกำกับอย่างเงี้ยอ้อยก็จะวัดจากบนลงมาแล้วก็จะใช้ขีดเอาเลยค่ะ ขีดไปด้านล่างได้เลยนะ เหมือนที่เคยเห็นอ้อยทำแต่ตัวนี้เราต้องการให้ลายมันกลัวมันจะเบี้ยวไง ก็เลยเอาอย่างนี้เลยนะคะเอาเวลาตัดเราก็ตัดคู่เลยค่ะ เผื่อขึ้นไปสักประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เนี่ยจากที่เราวัดเนี่ยวัดขึ้นไปครึ่งนิ้วเผื่อเย็บค่ะ ตรงนี้ขอบข้างบนนี่เราเอาไว้ เราเอาไว้หลบขอบค่ะ พอดีเลยเนี่ย หลบขอบโค้งๆพอดีเลย นี่ ตัดออกมาก่อนเลยนี่คือความยาวผ้าถุงที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าผ้าถุงตัวนี้มันป้ายมันป้ายขวาทับซ้าย เขาบอกว่าขวาทับซ้ายนะคะก็คือขวาทับซ้ายก็หมายถึงเนี่ยตรงชิ้นขวามันจะเป็นชิ้นใหญ่นั่นเองมันจะมาเกยทับอยู่ด้านซ้ายเรานะคะ อ่าและทีนี้เราจะมาดูว่าผ้าถุงตัวนี้ก็อย่างที่บอกมันเป็นวงกลมแต่ว่ามันผ่าช่วงสะโพกค่ะเราก็จะดูว่าอย่างอย่างตัวเนี้ยมันเอวไซส์ที่เราทำเนี่ยนะคะเอวสามสิบสองสะโพกสามสิบเจ็ดค่ะเท่ากับว่าเอวกับสะโพกเขาห่างกันแค่ห้านิ้วเองค่ะเพราะฉะนั้นเกล็ดทุกเกล็ดอ้อยจะทำเหมือนกันเลยนะคะก็คือทำกับเท่ากับว่าเกล็ดเนี่ยมีทั้งหมดอะ หน้าหลังเนี่ยประมาณหกเกล็ดค่ะไม่รวมกับด้านในนะเพราะว่าหน้าสองเกล็ดแล้วก็เกล็ดข้างสองเกล็ดค่ะหน้าสองเกล็ดหลังสองเกล็ดแล้วก็เกล็ดข้างอีกสองเกล็ดก็เป็นหกเกล็ดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเกล็ดข้างในเนี่ยเรามาขีดเติมเอาทีหลังนะคะอาทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก็คืออย่างที่บอกว่าตัวนี้อ้อยจะเอาเกล็ดเท่ากันก็คือหนึ่งนิ้วเท่ากันเลยนะ คือถ้าโดยปกติคนเอวคนเอวเจ็ดนิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วอะถ้าห่างกันจากเอวอะ แบบเอวกับสะโพกแตกต่างกันอะ แปดนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้วอะไรหรือเจ็ดแปดนิ้วอะไรเนี่ยเป็น เป็นยังไงอะคือเราใช้ตรงเกล็ดข้างเนี่ยเป็นนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วได้ค่ะแต่ตัวนี้รู้สึกว่าคือเขาห่างกันน้อยไงการที่เราไปทำกระชับมากอะมันจะดึงเขามากเกินไปเหมือนกับว่าเขาเป็นคนเอวใหญ่สะโพกเล็กอะค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะก็จะเอาเกล็ดเท่ากันเลยนะคะ อาทีนี้อย่างที่รู้ว่าเมื่อเรารู้ว่าเกล็ดน่ะมันเท่ากันเท่ากับว่าเกล็ดละหนึ่งนิ้วใช่ไหมเราก็วัดจากข้างเนี่ยค่ะ เนี่ยขยับออกมานะคะชิ้นบนเนี่ยขยับออกมาจากชิ้นล่างประมาณครึ่งนิ้วค่ะเพราะว่าหนึ่งนิ้วอะครึ่งของหนึ่งนิ้วก็คือครึ่งนิ้วอ้อยจะขยับเพื่อให้เวลาเรามาเย็บต่อตรงเนี้ยตะเข็บตรงตรงด้านในอะมันจะตรงกันค่ะเดี๋ยวจะลองดูนะเพราะว่าอ้อยลองทำวิธีนี้ดูเพราะว่าทุกทีน่ะจับคู่กันเลยค่ะแล้วบางทีน่ะมันมันมันเยื้องนิดๆแล้วอ้อยมาขีดแต่งทีหลังไงอาทีนี้เดี๋ยวจะลองทำดูวิธีนี้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะ อันนี้นะคะวางนะเกยกันนะ เห็นนะคะห่างกันครึ่งนิ้วค่ะชิ้นล่างจะยื่นออกไปครึ่งนิ้วค่ะเราก็ทำเราก็ดูว่าอ้าว ชิ้นล่างมาได้อย่างนี้แล้วเราจะมาดูหลังจากที่เราจับตรงนี้แล้วนะคะเราจะมาดูว่าเราจะมาสนใจด้านด้านทบนี่นะคะแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือมันจะต้องมีเกล็ดข้างก่อนตรงนี้ค่ะเกล็ดข้างอย่างที่บอกว่าเอาเกล็ดหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นหนึ่งนิ้วเมื่อมันเป็นทบเราก็ต้องวัดครึ่งนิ้วนะคะ วัดครึ่งนิ้วนะ วัดครึ่งนิ้วเอาเกล็ด เอาเกล็ดใหญ่สักสักหกครึ่งก็ได้ค่ะนี่นะคะเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนั้นเราวัดออกมาแล้วเราก็วัดจากเนี้ยค่ะเนี่ยจากเส้นครึ่งนิ้วที่เราวัดเป็นเนี่ยตรงเนี้ยวัดออกมาค่ะ อ่าเราก็จะดูว่า เราก็จะดูว่าเอวตัวนี้มันสามสองเพราะฉะนั้นครึ่งของสามสองก็คือสิบหกแต่ทีนี้เราต้องการมีเกล็ดสองเกล็ดก็คือเกล็ดละหนึ่งนิ้วเท่ากับว่าสิบหกอ่ะครึ่งของเอวสิบหกก็บวกไปอีกสองนิ้วค่ะเพราะว่าเราจะเอาเกล็ดสองนิ้วเนี่ยเกล็ดข้างละนิ้วนะก็เป็นสิบแปดเราก็วัดจากเนี่ยริมเนี่ยมาเลยค่ะสิบแปดนะคะ วัดออกมาเลยจากครึ่งนิ้วนะที่เราขีดทบไปเนี่ยค่ะ สิบแปด สิบแปดนะคะแล้วทีนี้เราจะวัดแบ่งค่ะ วัดแบ่งนะคะ วัดแบ่งได้ช่วงนี้ค่ะ อ่ะทีนี้เราจะมาดูว่าทีนี้เราขี้เกียจขีดด้านบนเพราะว่าด้านบนเป็นด้านโชว์มันทำไม่ได้นะคะเดี๋ยวว่าจะขีดลงไปข้างล่างนะคะ ขีดลงไปข้างล่างนะเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่เราติ๊กเนี่ย เนี่ยที่เราติ๊กเนี่ยนะคะติ๊กลงไปเลยติ๊กลงไปข้างล่างหมดเลยค่ะเนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเราก็แผ่มันออกมานะคะเท่ากับว่าชิ้นนี้มันเป็นชิ้นขวาไงเดี๋ยวเราพลิกออกมานะคะคือต้องขีดทีละชิ้นนะทีเนี้ย มันจะยุ่งหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่า เมื่อเรารู้ครึ่งนิ้วมันอยู่ตรงนี้อ่ะเราก็กิ้งออกมาข้างล่างเนี่ยครึ่งนิ้วนะที่ว่า ตรงนี้นะคะเนี่ยเราจะได้เส้นติ๊กมาค่ะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเส้นแรกอะที่เราไอ้นี่ไปเราก็วัดแบ่งครึ่งอีกทีค่ะเพื่อขีดเกล็ดนะได้สี่ครึ่ง เราก็ เราก็ขีดเกล็ดยาว เกล็ดยาวอยู่ที่ห้าห้านิ้วแล้วกันนะเนี่ยตรงสุดเนี่ยอ้อยเอาสุดเนี่ยนะคะ แล้วก็วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้วรวมกันก็จะได้หนึ่งนิ้วค่ะนี่เกล็ดของเรานะถูกใช้ไปหนึ่งนิ้วแล้วค่ะเหลืออีกหนึ่งนิ้วนะคะเพราะที่เราบวกไว้อะ นี่ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตรงนี้ก็จะได้เก้า เก้าเหมือนกันเพราะเราถูกแบ่งมาไง อ่าเราก็ขีดไปค่ะสุดนี้เลยประมาณห้านิ้วห้านิ้วครึ่งได้หมดนะ นี่ค่ะเราก็ขีดครึ่งนิ้วนะคะแบ่งออกฝั่งละครึ่งนิ้วรวมกันก็จะได้หนึ่งนิ้วเท่ากับว่าชิ้นหน้าเนี่ยเราไอ้นี่ละเราเราได้แล้วเนี่ยเราได้เกล็ดสองนิ้วแล้วค่ะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเส้นพับไปแทนเนี่ยตรงนี้เราขีดติ๊กไว้ อ่ะติ๊กมาเราได้แล้วนะคะและทีนี้เกล็ดมิกกี้ที่เรากิ้งออกมานะไอ้เกล็ดเนี้ยที่เราทำสันทบเนี่ยอ่ะเราก็ขีดไปค่ะหนึ่งนิ้วนะคะ ของมันน่ะขีดเส้นเดิมมันนั่นแหละ เอาเกล็ดยาวอยู่ที่ สุดนี้ละกันนะ หรือว่าทุกคนจะเอาเท่ากันหมดเลยก็ได้นะไม่เนี่ยนะแต่ว่าจะเอายาวกว่านี้หนึ่งไม่ไม่ไม่ อันนี้ไม่สำคัญมากนะถ้าเกล็ดเขาเขาไม่ยาวมากอะ ถ้าเกล็ดเขาไม่ใหญ่มากอะเราจะขีดมันสั้นๆก็ได้ค่ะแต่อ้อยนี่เอาสักประมาณเจ็ดเจ็ดนิ้วหกนิ้วครึ่ง อันนี้ห้านิ้ว หกนิ้วครึ่งนะคะอ้อยเอาตรงนี้นะเราได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะเนี่ยเราได้ชิ้นหน้าแล้วเราได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวอ้อยจะกรองกลับให้ดูนะว่าชิ้นที่เราเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยตรงนี้ที่เราขีดแบ่งเนี่ยเนี่ยที่เราขีดแบ่งมันจะเป็นเส้นนี้ เส้นนี้เนี่ยเท่ากับว่าเราจะได้ชิ้นหน้าออกมาแล้วค่ะเนี่ยได้ชิ้นหน้าแล้วโดยที่เราขีดเกล็ดตรงนี้ไงเนี่ยที่เราติ๊กออกมาเนี่ยเนี่ยเกล็ดเราได้เกล็ดหน้าสองเกล็ดได้ข้างแล้วหนึ่งข้างอ่ะทีนี้เราจะพลิกออกมาเมื่อเราก็ต้องขีดออกมาข้างหลังค่ะเราก็จะดูว่าเกล็ดข้างหน้าเนี่ยมันตกอะไรมันตกอะไรตรงนี้เราก็ขีดต่อไปได้เลยค่ะตรงนี้ห่างกันสี่นิ้วเราก็ขีดออกไปสี่นิ้วเกล็ดใหญ่หนึ่งนิ้วอ่าเราก็ขีดออกไปหนึ่งนิ้วแล้วก็แบ่งครึ่งแล้วก็ขีดเป็นเกล็ดของชิ้นหลังไปได้เลยค่ะ นี่นะอ่าก็เอาสุดนี้อ่าก็เอาไป ห้านิ้วห้านิ้วกว่าอะไรก็ว่าไปแบบมันจะได้มองดูเป็นจุดง่ายๆโอ้โหเนี่ยผ้าขวางเนี่ยเย็บยากมากเลยนะไอ้พวกเกล็ดเนี่ยมันเยื้องชอบเยื้องไง อ่ะทีนี้เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราขีดออกมาเนี่ยเราเราจำลองเราเราเอามาจากชิ้นหน้าเลยเพราะว่าเราจะมาทำชิ้นหลังไงเพราะฉะนั้นอ่ะช่วงนี้เราก็วัดเหมือนกันนะคะนี่คือช่วงของกลางหน้านะคะเมื่อเป็นกลางหน้าพอเราไปขีดก็จะเป็นช่วงของกลางหลังค่ะก็สี่นิ้วเหมือนกันนะคะก็วัดได้แปดนิ้วนะคะเราก็เอาแปดนิ้วมาวัดตรงนี้ต่อได้เลย ต่อออกมาแล้วทีนี้มันก็จะมีเกล็ดอีกหนึ่งนิ้วเราก็ขีดยื่นออกไปแล้วก็แบ่งครึ่งแล้วก็ขีดเกล็ดเนี่ยเท่ากับว่าเราได้เกล็ดหลังสองเกล็ดแล้วเนี่ย เนี่ยเราก็จะได้เนี่ยทีนี้มันก็อย่างที่บอกว่ามันได้มันได้เกล็ดข้างเลยข้างที่ยาวกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อมันได้เกล็ดหลังสองเกล็ดแล้วมันจะเหลือเกล็ดข้างอีกข้างหนึ่ง เพราะว่ามันได้เกล็ดข้างตรงอีกฝั่งแล้วไงมันยังเหลืออีกข้างหนึ่งแล้วก็วัดต่อไปค่ะมันก็เหมือนเดิมนะสี่นิ้วเหมือนกันค่ะ ก็วัดออกไปก็จะได้จุดเนี้ยตามที่เราไอเนี้ย ตามที่เราเนี่ยนะนี่ ก็วัดออกไปอ่ะเกล็ดยาวเกล็ดใหญ่หนึ่งนิ้วแล้วก็วัดออกไปแล้วก็ขีดยื่นออกไป แล้วก็ขีดยาวนะคะ แล้วก็รู้ว่าเออมันสุดอยู่ปลายนี้แล้วก็อันนี้ไป เท่ากับว่าเสร็จแล้วค่ะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยได้เกล็ดหน้าเกล็ดหลังได้ได้หกเกล็ดแล้วเนี่ยได้เกล็ดหลังนะฮะเนี่ยเกล็ดข้างเนี่ยเกล็ดหลังสองเกล็ดอย่างที่อ้อยบอกว่ามันจะได้หกเกล็ดไงทั้งหมดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเกล็ด ทีนี้มันจะเหลือช่องในตรงนี้แหละตรงนี้มันจะเป็นด้านป้ายด้านไหนแล้วทีนี้เราขีดทีละเกล็ดเลยค่ะ ขีดทีละเกล็ดนะคะ อ้าว เอาสี่สี่นิ้วก็เหมือนกันนะแล้วก็ถัดออกไปหนึ่งนิ้ว สี่นิ้ว ถัดออกไปหนึ่งนิ้วก็จะได้แล้วเนี่ยได้สองเกล็ดข้างในนะเพราะว่าเราต้องมีเกล็ดให้มันค่ะ ไม่งั้นมันมันไม่กระชับนะคะเพราะว่าข้างนอกเรามีเกล็ดไงนี่อันนี้ก็คือวัดแบบไอ้นี่ไป ไม่ต้องวัดแบบเท่าเท่าหน้าหลังเป๊ะๆน่ะอ้อยก็เอาส่วนมากสี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งแล้วแต่เนี่ยก็วัดห่างกันก็จะได้สองเกล็ดเมื่อเราได้ฝั่งด้านในฝั่งนี้แล้วไอ้เหลือฝั่งหน้าเนี่ยไอ้ชิ้นด้านขวาเรายังไม่ทำเนี่ย แล้วก็วัดจากเนี่ยสันทบเนี่ยตรงเนี้ยที่เราจะพับเนี่ย ก็วัดมาสี่นิ้วเหมือนกันนะคะ สี่นิ้วนะวัดออกมาหนึ่งนิ้วอ่ะ นี่ก็ห่างสี่นิ้ว แล้วก็เกล็ดใหญ่หนึ่งนิ้วแล้วก็วัดแบ่งครึ่งอ่ะเนี่ยตรงนี้แบ่งครึ่ง แล้วก็ขีดเกล็ดใหญ่ นี่จักก็จะได้แล้วค่ะค่ะก็เดี๋ยวไปดูที่จักต่อนะคะ
ติดตามรับชมตอนเย็บได้ใน อี พี สองสี่แปด จ้า